เอากดเลย
เดี๋ยว แล้วเลย
One minute remaining.
พี่ก๊อตมา1-1กันพี่
ไป
คุณแบงค์มายิงผมมา
แล้วไอ้แบงค์มันยิงกูตัวสุดท้าย
1-1บอก1-1บอกปุ๊บยิงปั๊บคืออะไรวะ
ไอ้เหี้ย
Even if it calls for sacrifice.
มาแล้ว Let's go
มาเดี๋ยววิ่งไปเทรดเองเดี๋ยวพี่ วิ่งพุ่งไปเลย
วันนี้ผมมีคอนเซปต์ด้วย คอนเซปต์ผมวันนี้ก็คือ
ไม่มีน่าจะเข้านู่น
งองแงงเดี๋ยวไปตบหมวกหลุด
เห็นหนึ่งเห็นหนึ่งเห็นหนึ่ง
เดินช้าเหรอ
อันนั้นมันเดินไหมพี่หมายถึงมันเดินได้ไหมไอตัวที่พี่เห็น
เดินได้เดินหลบกระสุนกูอะ
มันมีชีวิตใช่ไหมโอเค
เนี่ยมันตายไปแล้วเนี่ย
Spike down mid.
สวยพี่ ตึงสไปดาวด้วย
ใช่
สุดยอดไป let's go
แล้วพี่ก็ตายตามเป็นไงล่ะสุดยอด
อ้าว ไม่นะแล้วไอ้นี่จะไปเจาะกำแพงชาวบ้านเขาทำไมวะ
โดนมันโดนไป 26 เจาะกำแพงเพื่อนไงสนุกดี Have fun
สวย พี่โดนตัวอะไรคะ
พี่โดนไซเบอร์พี่ยิงไป 26
ไซเฟอร์ ไซเบอร์เฮียเป็นหุ่นยนต์ละ
ไซเบอร์เอนดากอน
ไซเฟอร์ เออนั่นแหละ ลิงโคด้วย
เสียงอะไรโคตรเบา
ตัวไหนสักตัวมันไอ
มันพูดว่า เอานั่นละมั้ง
Spike down A.
เป็ดเหี้ยยิงไม่โดนเลย
Last player standing.
เฮ้ย
ฮะ
อ่าเหมียว
Spike planted.
แม่เจ้า snap peek มันรู้ว่ากูอยู่ ก็น่าจะรู้แหละเพราะเลน่ามันเล่นขนาดนั้น
มันไอ้นี่เว้ยมัน hack map wallhack
ใช่เหรอ
แบงค์เชื่อกูดิมัน wallhack
จริงไหมเนี่ย
เออ ถ้ามันเห็นเราก่อนแปลว่ามัน wallhack เว้ย
นั่นไงกูว่าแล้วเก็บปืนปุ๊บอีเฮียนี่เล่นปั๊บ
ขนาดนี้ผม report เลยดีกว่า เอ้ย
กัน
เอ
Turret out.
เข้าแล้ว
เฮ้ยคุณแบงค์ล่างสองเลย
เฮ้ยดิ้งหัว72ไหมไง
Spike planted.
ฮะ Viper low
มันบอกว่าไวเปอร์โล
ต้องใช้ ประสาทสัมผัสหูในการ พยายามจะแปลภาษาจากชายคนนี้แล้วกัน
Last player standing.
ขอบคุณนะเศษไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ย
ว้าวทุกนะ
จบแล้ว มันจบแล้ว
เยี่ยมไปเลยซ้ายขวาหน้าหลังบนล่างซ้ายขวา
ใช้ได้นี่
เอดีเซกสถาน
ใช้ได้นี่เซ
Remember, your weapon is only a tool.
ผมจะไป one way smoke แล้วนะเจอกันนะครับทุกคน
Just shoot.
เอแจกัน
ถ้าผมไม่รอดกลับมาก็ หนี้สินทั้งหมดผมยกให้เมดแค่นั้นแหละ
เรื่องของมึง จนจัง
เอาขอโทษได้ไหมพี่ ผมมันคนจนคนติดดินนะ
ไม่ใช่กู
ทำไมหนูกดขอรหัสแล้วมันไม่ติดอ่ะ
อ้าว
รหัส OPT เหรอ
กูวัน
อืม
กูจะ one way แล้วมึงทำอย่างนี้กับกู โอ้โห
อยู่ไหนอยู่เอ็นใช่ไหม
จิตใจอยู่เอพี่ ผมจะเล่น one way อ่ะแล้วเสกทำอย่างนี้กับผมมันหมายความว่าไงวะ โอ้โห อยู่ใน site พี่
One enemy remaining.
นั่นแหละสวยไอตัวนั้น plant
Spike planted.
เดี๋ยววะ
ฝั่งนี้ไม่มี
อยู่ใน plant พี่อยู่ใน
นี่
plant นั่นแหละ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แจ้งตำแหน่ง
ปืนกากนี่หว่า
สวย เชื่อเมื่อกี้ผมจะ one way แล้ว ไอเซ็กแม่ง
ใครเอาเปล่าเดี๋ยวเก็บไปให้เอาเปล่า
เอามีอะไรพี่อ๋อวันไอ้นี่ไม่เล่น ปืนอื่นพี่เป็นอื่น
เอ้ย
โอ้โหไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่
ไม่มี
อันนี้แบบมันกาก
โอเค
Cover going out.
มีเสียงนะจ๊ะ
โอเค โอ้โหไม่ใช่แค่เสียงแล้ว
40 ตัวมาเป็นตัวเลยแล้วเศษกูซูมจะ
มาเป็นตัว
ซูมยี่อะไรก็ไม่รู้
smoke เชียอะไรมัน smoke ไม่ถึง หลอนเลยเนี่ย เคยเล่นโอเมนไหมเนี่ยไอ้หนุ่ม กูไม่ใช่แอตตานะ
โอเค
เอาละเสกตาย
อยู่ในไซต์อ่ะเออ
หมิว
แพน
ตัด
สวย
Spike down B.
ตัดจาก wallet ถูกปะ
ใช่
back site back site หรือ back กู
นี่กูบอกว่าอยู่นี่
ซิมหนูตอนนี้สัญญาณมันดีไหมมีสัญญาณใช่ไหม
One enemy remaining.
mid
อยู่ค่ะ
หรอ
อืม
30 seconds left.
สวย ปืน ไม่เป็นไรไม่ทันแล้วขี้เกียจ
Shadows traveling.
มีกล้องมี
ไม่มีนะ ไม่มีโผล่
กล้องมีแต่กล้องมีแต่ระวัง นั่นไงไม่มีเรียบร้อยไอ้เหี้ยนั่นนักวัด
Shadows traveling.
เอาไงดีวะ
ฮะ
มันเข้าแน่
mid ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย หืม ดันยังข้างบน
Last player standing.
ไม่มีคนดู
Experiment complete. Pitiful. My ultimate is ready.
สวยอยู่ในไซต์แล้วตัวหนึ่ง มีอันตีคุณแบงค์
ไม่น่า
เสือเสือ
ทันอะ <laughs> ถ้ากดอะ
คน
แต่มันไม่มาไงพอผมกดปุ๊บแม่งไม่มา
Cover going out.
เกลียดว่ะไอ้พวกที่แบบ ทำให้วันเวผมเสื่อมเสียเกียรติเฮ้ยมาว่ะ
เอาเลย
เอใช่ปะ
ใช่เอ
โอ้เชี่ยเลยนะนัดเดียวเดี๋ยวนะ
บอกแล้วอย่าไปวัดกับมันอีเลน่า
พี่ไม่ได้ไปวัด
สไปดาวเอ็น
มันเดินมาเห็นพี่มันนัดเดียวเลย
มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเลน่า ไม่เห็นเหรอเลน่าเราก็วัดไปรอบนึง
เตน่าส่วนใหญ่สเมิร์ฟพี่
ระวังมิดนะ
ต้องบอกเลยว่าส่วนใหญ่มันจะยิงแม่น
มิดเข้าคุณแบงค์
แต่ก็แม่นไม่เท่ากูเลย
ตัวหนึ่งบนตัวหนึ่ง บนเป็น
Shadows traveling.
ฟินิกซ์ปะ
บนใช่ไหม
อืม
สโมกตัดละ สวยมาละเมล
ดันออก ไม่ตายวะ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยสอง คุณแบงค์สองอ่ะ ชิดขอบอ่ะ
One enemy remaining.
เฮ้ยเอ็ดนะเนี่ยทำเล่นไป
Spike down A.
ออกไปแล้วเอ้ยไม่นะ
ออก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  อ่ะ
ไม่เอช
เฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ
จังมัน หล่อแล้วหล่อแล้วเมื่อกี้หล่อแล้ว
ระบบมันอยู่เปล่า
ไม่ โทรศัพท์หนูเนี่ยแหละเออ แม่งระบบไม่เออหรอกเอาอีกแล้ว
Cover going out.
พี่ก็อยู่ไปนะ
ได้ครับ
ถ้ามีเยอะหนูมีมาดีเค
เอ
เลน่าแตก
Here. Blinding.
เดี๋ยวพี่ดูมิดให้
Blind.
เข้าเอหมดใช่ไหม
เหมือนจะ
One enemy remaining.
เฮ้ยสวยจัด
เฮ้ยเกือบเอ็ดก็
<laughs>
ไม่ต้องเอาหรอกเอแต่แบงค์จริง
แม่เจ้า
Shadows traveling.
โมกเอ ไวเปอร์
ผมเลือกที่จะสโมกเต็มครับ B
Welcome to my world B
ผมสโมกหน้าไซต์
มันติอะไรเหรอ
Cover going out.
Spike planted.
เฮ้ยแผ่นแล้วนี่
ใช่
เดี๋ยวอันติเข้าไปเช็ค
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
Watch them run.
เฮ้ยนอกหลัง
เอ้ยหลัง เสกดูไงวะเนี่ย
One enemy remaining.
ตายสอง สวยเก็บหมดเก็บหมด เอาเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้กดสโมกอยู่แล้วอยู่ๆมันเปลี่ยนเป็น ปืนเล็กมันหมายความว่าไง
เอ
สตันเอ
ไม่
เอบีเนี่ย
เข้ามิด
มิด โอเคพี่
ใช่มิดไปหาคุณแบงค์อีกตัวหนึง ระวังหลัง ดูให้ได้
ฝากคุณเหมียวดูทางนู้นด้วยผมดูทางนี้
บน
Smoke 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 smoke.
หลัง แบงค์
บน
บีไฮ บีไฮกูเหรอ
ไซเฟอร์ ไซเฟอร์นอก
โอ้
One enemy remaining.
หลังหลังหลังคุณแบงค์
ไซเฟอร์
ตายแล้วเหรอ
Down A.
ตัวนี้ตายแล้วเหรอคุณแบงค์ยิงเหรอ
ใช่
โอเค มีอะไรราคาเท่าๆกันไหมคะแซนด์วิชไส้กรอกก็ได้ค่ะ
เฮ้ย ชิบหาย smoke ผิด
บี
oh no จะทำ one way แม่งกลายเป็น zero way เฉยเลย
เป็นไส้กรอกหมูหยองอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
โอ้
ได้ค่ะไส้กรอกหมูหยองอะไรก็ได้ค่ะ
บิม
ไม่ไม่เอารสแปลก
เอาเฮ้ย Oh my god
ๆค่ะ ได้ค่ะ
spike plant ไหนยัง
ยังไม่แพน
ขอบคุณค่ะ One inside
Shadows traveling.
One inside Phoenix
Last player standing.
Oh shit
My god
แล้วกูคุยกับเขาอยู่ชิบหายแล้ว
Silence.
ขำว่ะ One inside Phoenix
เขาก็งงนะถ้าเกิดเขาไม่เล่นเกม
ไอ้เหี้ยแม่ง วัน inside Phoenix
เฮียมึงโดนงูคองโดดตบแล้ว
ระวังนะน้อง
Cover going out.
น้องปล่อยเข้า site ไม่ได้ไงเนี่ย
จริง ปล่อยได้ไงวะ นี่ออฟออฟกูก็ฝีมือเหรอวะ มา
My ultimate is ready.
เยสเยส เดี๋ยวนะเพื่อนเอาจัด
โอ้เกิน แล้วพี่กระจอกสุดเลยตอนนี้
ไอ้เหี้ยมิดห้ามผ่านเนี่ยเดี๋ยวนะบอก
ยิงไม่ได้
Going out.
กูได้ออฟแล้ว
One enemy remaining.
อืมกูยืนนิ่งๆแล้วกัน
Cypher
Shadows traveling.
คิดว่าอยู่ไหน Cypher
มิด
Flawless.
นู่นนะ
อ่า
อันนี้ผมยิง Cypher ไปด้วยเหรออ๋อไม่ใช่ติด smoke ใช่ไหมเนี่ย
Last round before the switch.
<laughs> จะอ้วกว่ะพี่ก๊อต
Cover going out.
เมนูแต่ละอย่างที่พี่สนับสนุนเนี่ยมันไม่ work เลยนะ เรียบร้อย
พี่ไม่ได้สนับสนุนพี่แค่พูดเฉย
อายดี
mid มาใช่ไหม
ดูบนดีๆนะ ชอบหลุด
โอ้โหมันไกลขนาดนี้เลยเหรอ มัน
Spike down mid.
อีกนิดมันจะจูบหน้าผมอยู่แล้ว
อะไรกลับมาแล้วไง
อีกนิดมันจะจูบหน้ากูอยู่แล้วเอาไว้ อะไรเนี่ย
Last player standing.
ๆเอ้ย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 เอา อ๋อมิวตายแล้ว
Joke's over! You're
ย้ายมามิว
Switching sides.
ไม่อยู่แล้ว โมก
Cover going out.
พี่แฟดนะ
อะไรพี่
Many enemies B.
mid โคตรเยอะ
เฮ้ย Cypher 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 ล่าง
อุ้ย ได้หนึ่งหัวยังคม อีกตัวแม่งยิงโดนลม คุณหมิวเพื่อนกำลังฮิวให้
For you.
อ้าวเรียบร้อยเพื่อนฮิวเสร็จปุ๊บเพื่อนตาย
ข้าง
เฮ้ย
One enemy remaining.
ๆตัว
หลังมา โอเค ซึ้ง อ้าวไปซะแล้วเสกกูไปก่อนกูอีก ไปแบบดังซะด้วยประเด็น
เฮ้ยแล้วพี่ไม่ได้เอาวิงแมนมา
จะอ้าวไม่เป็นไรพี่แผ่นสดแผ่นดิบ smoke เอ๊ะมันไม่ได้ดูเลยเหรอว่า smoke cooldown อยู่ฮัลโหล กดดู skill เพื่อนได้นะ กด alternate อะ
Shadows traveling.
For you.
โอ้ my god โอ้ my god พี่ข้างหลังมี Ghost ตรงศพผม
One enemy remaining.
มันอยู่กับเพื่อนพี่เออ สวยงามอารามเทเลตะลึง
ยายมาไหม
อืมกลับมาแล้ว
เอ้าเพิ่งไปไม่ใช่เหรอ
อืม อยู่หลังตรงนี้ชัวร์ อ๋อตัน
ชีพหาย
จังหวะช็อตที่เดิม
ไม่พี่ควรเอาวิงแมนโยนไปเล่นๆก่อน อ๋อกูไม่มีที่ไป
คุณเบล สวย
อ๋อช็อตกำลังเดินออกเลย
เพื่อนกำลังเข้าผมไม่ทันแล้ว
โอ้ Viper op เดนากูแฟงมึงแง้มออกไปแง้มออกไปเจอ Viper อยู่ข้าง wall เนี่ย โอ้ย
เดิน สวย จะสะบัดทำไมวะ
นี่ไงไอเฮียเดินรอ คุณแบงค์ smoke ตรงนี้ ขอลอง แบบกราบเลยอะ
Shadows not ready
แต่นะ
โอ้ยมาเล่นล่างอีกอ๋อ
โอ้ออฟ
เอาดิ
ตัวพี่มี Vandal นะ
ลึกไปอะ
Last player standing.
Huh? หลัง แฟง
ที่สุดแห่งความเนียนแล้วกู หุ้ย
โอ้
80ไม่ตาย
มีคนเดินมิด เสียงโคตรดัง
ไล่เป่าไม่ขึ้นหัว
โอ้ สู้เลน่าไม่ได้ตีนเล็กเอ้า
Spike down B.
พี่ก๊อต
Last player standing.
ได้
ทำไมอ่ะ
หนูบอกว่ามีเลน่า
โดนตัว เดี๋ยวตัวที่สองจะตามมา
I will rip the light from them. Shadows traveling. Cover going out. Watch them run.
ฮะ เด็กทำเพื่ออะไร
Unimportant.
I know exactly where you are.
เดี๋ยว
เลน่ามาหลัง พี่ก๊อต
One enemy remaining.
Shadows traveling.
เต็บออก ฮะสโมกไหนดีไม่รู้
Shadows traveling.
ไปเลย
หลังเข้า ชัด
หลังเหรอ
ส่วนตรงกลางใช่ไหม
เดินดีๆอ่ะจริงๆผมเรียนติ
Shadows traveling.
มิด สวยมีใส่ไฟอีกตัว
อยากเข้า โอ้ฝั่งนี้ออฟ
ไปเลยไปเลยไปเลย
หลัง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 มาหลังมาหลัง หลังบ้านเลยนะ
โอเค
ออฟไซเอ
เรียนตีนะ
เอาเลย
ได้หาก็ได้
หาตำแหน่งโอเค
มาเอา อยู่ลงไปเลยก็
เลน่าอยู่ตรงพี่ โดนแฟดอยู่ไม่ใช่เหรอวะ
One enemy remaining.
เซฟแล้ว
Goodbye, Sabine.
สุดยอด อ๋อ เออ148/6ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยว แขวนไว้หน้าบ้านได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
แม่งวัดกันจนได้
เอาแล้ว
Cover going out.
Phoenix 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 Phoenix
ข้างในมีแมวค่ะ ข้างในมีแมว โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
Cover going out.
หลังซ้ายไม่ถึง
Get him, wingman. Reloading. My wingman's down.
Help.
เอาไงเฮล
Need healing. Need healing.
เฮ้ย หลังมา
Enemy in attack
หลังมาตัวนึง
โอเค
ตัวอะไรวะ
เคลียร์หลังก่อนบีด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 
Welcome to my world.
โอ้ยแม่งเอ้ยกูตายโอดินด้วย
โดนไปสองนัด
โอดินเดอร์บีด
Alarm bot down.
Joke's over! You're dead!
ไอ้เหี้ยเลน่ากูแฝงจัดจัดๆอะ
เอ้ยกระสุนหมด
Spike down mid.
เลน่ากูแฝงจัดจัดๆ
เจ็บแล้ว
แฝงกันไปแล้วป่ะมึงจะแฝง
นี่ไง
Last player standing.
เช็คทุกมุมยกเว้นมุมที่เขาอยู่เว้ย
เฮ้ย มีด
สู้ๆไป
พี่ก๊อตเหรอทำไมถือออฟอ่ะ
มันตกอยู่แถวนั้นใช่ไหมพี่
โดนหนึ่ง
Shadows traveling. Cover going out.
ฮะ โอเค
ไม่เห็นด้วย
Spike down A.
เฮ้ยโหโอดิน
Last player standing.
My ultimate is ready.
ระวังแฟงคนนะ
Spike planted. Watch them run.
One enemy remaining.
Four dead. Cover going out.
อยู่ข้างใน โอ้โห
Stealing sight.
เย็ด
Worthless dead
เมื่อกี้เมมอะเมมสุดๆอะ เชี่ยเลน่าทำเรื่องเยอะ
Shadows
เลน่าเราอะ
โดนใครวะเสียงเนื้อหนึ่งแม่
ว่าแล้วไอ้เหี้ย กูว่าแล้วแหละ mid มีนะ mid มี Cypher
ดูบนอยู่
Our carrier is dead.
หื มพีปุ๊บเก็บเลย
ชิบหาย
กลับไปอะ
Spike down mid.
I know exactly
โอ้เชี่ยมันรู้หมด
โอ้แม่เจ้า
smoke mid ให้ สวย
ไซเฟอร์อยู่นี่มานี่มา
โอเคโอเค
พี่ก๊อต
Cover going out.
คุณแบงค์จะเข้าเหรอไซเฟอร์มันอยู่ไม่ใช่เหรอ
อ้าว เข้าได้
One enemy remaining.
อ่ะเข้าเข้าเข้าก็เข้า
อืม
ไม่ใช่อะไรผม smoke ให้แล้วไง
Stealing sight.
อ้าวเหรอนึกว่าไซเฟอร์อยู่นี่
มาเลยมาเลย Cypher อยู่ A เพิ่งมาเนี่ย
เออ
ร้อยร้อย 114
Down. Placing sentry.
ไอ้ที่ตรงนั้นเหมือนจะเป็น
Placing swarm grenade.
มาเด้
Flank, flank, flank on your right feet.
Sentinel
Careful there.
ไหน flank flank เฮียอะไร flank เฮียอะไร
แบงค์เข้าบานแล้ว
Here.
Don't fake news bro
สุดยอด fake news จัด
มันเอาอะไรมามั่นใจว่า flank ไว้
Predicted this. All right.
ก็เห็นอยู่
กู เออเห็นอยู่ว่า ยืนยิ้มอยู่ตรง กลางเนี่ย
Match point.
เฮียดีนะกูไม่เชื่อ
And we got it.
ถ้อยคำหลอกลวงของมัน ถ้าไปอยู่ที่พี่ก๊อตนะ
เอาปะล่ะ
Cover going out.
เฮ้ย
เฮ้ยคุณแบงค์
Shadows traveling. Blinding.
เฮ้ย ตกใจหมดไอ้สัส
ยิงให้เพื่อนไม่ทัน
Hush. My ultimate is ready.
ว้า แม่ง
Here.
ลูกสอง อัดหน้ากู
Here.
เฮ้ยไม่ได้ดูหลังอ่ะ
โอเค
Spikes down.
Viper อยู่นั่นแหละ
One enemy remaining.
สวย โอ้ย Phoenix อยู่ใกล้เลยนี่หว่าใช่ไหม นั่นแหละ หลังพีระมิดพี่ หลังพีระมิด
อย่าแฟดนะขอร้อง
Attackers win.
อย่ามา
All right.
ไปหยิบ ข้าวแป๊บ
Much love, team.
โอเคครับ พูดสวยงามอาทิตย์แล้ว
เดี๋ยวพี่พอแล้วพี่เตรียมนอนแล้ว
โอเคพี่
มันเหนื่อยด้วยงานมันก็เหนื่อยแล้ว
โอเคพี่ เฮ้ยโอ้โห25หวาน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 25หวานหวาน